สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีตุลผู้รักความยุติธรรมและก็มีความงดงามในหัวใจทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พี่คิม ห้าหกสาม Channel และก่อนอื่นนะคะ แม่หมอก็ขอ Happy New Year นะคะ สวัสดีปีใหม่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ขอให้ปีที่กำลังจะมาถึงนี้นะคะ จงเป็นปีที่ชีวิตของชาวตุลมีความสมดุลและสมบูรณ์แบบที่สุดนะคะ ขอให้คุณรวยเงินรวยโชครวยความสุข และก็มีสุขภาพที่แข็งแรงตลอดปีเลยนะคะ เอาละค่ะ ชาวตุลทั้งหลายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ค่ะ โดยเฉพาะใน สิบห้า วันแรกของเดือนมกราคมนั้น ก็เรียกว่าดวงดาวบนท้องฟ้านะคะ กำลังจัดสรรความมั่นคงมาสู่ตัวคุณ ใครที่อาจจะมีความฝันนะคะ อยากจะมีบ้าน อยากจะมีรถ หรืออยากจะสร้างรากฐานชีวิตให้เป็นปึกแผ่น มกราคมนี้ค่ะ ก็ถือว่าจะเป็นจุดเริ่มต้น จะเป็นจังหวะที่ดวงดาวบนท้องฟ้ากำลังจะเปิดประตูบานใหญ่ให้กับคุณสักที อันดับแรกเลยนะคะ ชาวตุลทั้งหลาย ดาวศุกร์ดาวประจำตัวของคุณ จะโคจรค่อนข้างดีค่ะ เรียกว่าจะโคจรเป็นทั้งมหาจักร และก็ปฐมเกณฑ์ ไปจนถึงวันที่ สิบสี่ มกราคมนะคะ เรียกว่าในช่วงนี้อยู่เฉยๆก็ดูแพง อยู่บ้านเฉยๆทรัพย์ก็จะพุ่งเข้าหา และแม่หมอก็แนะนำนะคะ ว่าขอให้คุณนั้นจงใช้เสน่ห์ที่มีให้เกิดประโยชน์นะคะ ไม่ว่าการที่เราจะไปขอโอกาสจากผู้ใหญ่ ขอเงิน ขอทุน ขอความช่วยเหลือใดๆนะคะ ก็นับว่าตัวของคุณนะคะ จะได้รับความเมตตา ได้รับความเกื้อหนุนเป็นอย่างดีค่ะ ส่วนอีกจุดหนึ่งนะคะ ที่แม่หมอมองว่าจะสำคัญนะคะ นั่นก็คือบรรดาดวงดาว จะค่อยๆทยอยย้ายเข้าสู่ภพพันธุ หรือว่าราศีมังกรนะคะ โดยเฉพาะในช่วงกลางเดือนเนาะไม่ว่าจะเป็นดาวอังคาร ดาวศุกร์ ดาวอาทิตย์ และดาวพุธค่ะ เมื่อดวงดาวน้อยใหญ่เข้าไปชุมนุมกันในภพนี้ แม่หมอมองว่านะคะ น่าจะส่งผลให้ชีวิตของคุณจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของรากฐานนะคะ เช่นบางคนอยู่ๆก็จะมีแผนการนะคะ อยากจะซื้อบ้านซื้อรถใหม่ บางคนก็จะได้รีโนเวทนะคะ ตกแต่งบ้านเรือนจนสวยเช้งดูมีความมั่นคงแข็งแรงสวยงามมากขึ้น เอาล่ะบางคนนะคะ เรียกว่าคุณนั้นก็มีโอกาสจะได้รับมรดกตกทอดจากครอบครัว พ่อแม่อาจจะแบ่งที่ดินให้ หรือว่าคนรักคู่ครองนะคะ ก็จะย้ายเข้ามาอยู่ด้วยกัน เพื่อร่วมกันสร้างครอบครัวนะคะในเดือนมกราคมนี้นะคะ ก็ถือว่าจะเป็นจุดที่ชาวตุลหลายคนจะได้ตั้งหลักปักฐานนะคะ ให้ชีวิตมีความมั่นคงในรอบหลายปี และใครที่รู้สึกว่าชีวิตลอยๆนะคะ ไม่มีจุดมุ่งหมาย ปีนี้ก็ถือว่าคุณจะมีหลักยึดที่แข็งแกร่ง หรืออย่างน้อยแม่หมอก็เชื่อว่าปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบเก้า ที่กำลังจะเข้ามานี้ คุณจะเริ่มคิดถึงอนาคตของตัวเองมากกว่าเมื่อก่อนนะคะ เอาละค่ะทีนี้นะคะแม่หมอก็จะขอไล่เรียงไทม์ไลน์เนาะในช่วง สิบห้า วันนี้ค่ะให้ชาวตุลได้ฟังกัน เริ่มต้นจากในวันที่ ห้า มกราคมนะคะ ดาวพระเกตจะย้ายเข้าสู่ราศีมีนซึ่งจะเป็นภพอริเมื่อดาวเกตเข้าอริแบบนี้นะคะ ในมุมหนึ่งนั้นก็แปลว่าตัวชาวตุลบางทีค่ะคุณจะมีศัตรูที่มองไม่เห็น อาจจะเป็นคนที่อยู่ใกล้ตัวใกล้ชิดทำตัวแฝงมาเป็นไส้ศึกนะคะ เอาล่ะอีกมุมนะคะ ก็แปลว่าคุณจะมีปัญหาเข้ามาให้ต้องแก้ไขอยู่บ่อยๆ แต่ว่าดาวพระเกตนั้นนะคะ ก็เป็นดวงดาวที่สื่อถึงลางสังหรณ์นั่นก็แปลว่าช่วงมกรากุมภาพันธ์ อยู่ๆตัวของชาวตุลนะคะ ก็จะมีเซนส์มีลางสังหรณ์เกี่ยวกับการจับโกหกคนเก่งมากนะคะ ใครที่มาไม่ดีเรียกว่าคุณจะรู้เท่าทัน และตรงนี้ก็ถือว่าจะทำให้คุณนะคะ มักจะแคล้วคลาดจะไม่ถูกหลอกจากมิจฉาชีพหรือว่าคนที่ไม่หวังดีกับคุณนะคะ ในวันที่ สิบเอ็ด มกราคมค่ะ ดาวพุธก็จะย้ายเข้าสู่ราศีมังกร ซึ่งก็จะเป็นตำแหน่งพันธุ แม่หมอมองว่านี่คือสัญญาณของการเซ็นสัญญานะคะ ใครที่อยากจะกู้ซื้อบ้านซื้อรถทำธุรกรรมเกี่ยวกับโฉนดที่ดิน ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด เป็นต้นไปถือว่าเอกสารจะผ่านง่าย แบงก์จะตอบรับอนุมัติไวนะคะ หรือใครที่ได้กลับบ้านในช่วงปีใหม่ยังไง คุณอาจจะลองเปลยๆบ่นๆนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ฟังไม่แน่ค่ะว่าท่านอาจจะอนุมัตินะคะ จะโอนทรัพย์สินบางส่วนให้กับคุณก็ได้นะคะ วันที่ สิบสี่ มกราคมค่ะ ดาวอาทิตย์ซึ่งก็เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะ โชคลาภความสำเร็จนั้นก็จะย้ายเข้าสู่ภพพันธุเช่นกัน และเมื่อดาวลาภะเข้าพันธุนะคะ ก็ย่อมจะแปลว่าโชคลาภจะมารอคุณถึงหน้าบ้าน เอาล่ะชาวตุลบางคนก็แปลว่าคุณกำลังจะได้โชคจากเลขบ้านเลขทะเบียนรถบางทีผู้ใหญ่นะคะ คนในครอบครัวก็จะให้โชคให้พร แม่หมอมองว่านะคะ เมื่อผ่านวันที่ สิบสี่ มกราคมไปแล้ว คุณจะมีข่าวดีๆนะคะ เกิดขึ้นในเรื่องของบ้านเรือนที่อยู่อาศัยนะคะ และก็ปิดท้ายในวันที่ สิบห้า มกราคมค่ะดาวอังคารนะคะ ดาวเจ้าเรือนการเงินและหุ้นส่วน รวมไปถึงดาวศุกร์ดาวประจำตัวของคุณต่างก็จะย้ายเข้าสู่ภพพันธุเช่นกัน และเมื่อดาวอังคารโคจรพุ่งเป็นมหาอุดนั้นนะคะ ก็แปลว่าเจ้าชะตาจะได้ทรัพย์สินชิ้นใหญ่มากนะคะ บางคนก็แปลว่าคู่ครองจะนำพาเงินก้อนโตมาให้ครอบครัวแฟนอาจจะเปย์นะคะ หรือว่าซื้อของใหญ่ๆให้กับคุณ และแม่หมอก็จะนับจากช่วงวันที่ สิบห้า มกราคมนี้นะคะ ยาวๆไปจนถึงปลายเดือนกุมภาพันธ์ ถือว่าชาวตุลนี่แหละค่ะ จะเป็นราศีที่มีเกณฑ์ จะได้โชคได้ทรัพย์ เพราะความรักความเสน่หานะคะ ส่วนดาวศุกร์ค่ะดาวประจำตัวที่โคจรเป็นเทวีโชคนั้นก็แปลว่าช่วงนี้บ้านเรือนที่อยู่อาศัยจะสวยงามสะอาดสะอ้านมีความอบอุ่นนะคะหรือบางคนเรียกว่าช่วงนี้แค่ได้อยู่ในบ้านคุณก็จะรู้สึกมีความสุขมีความ enjoy ในชีวิตเป็นอย่างมากค่ะ เอาล่ะทีนี้เราจะมาเจาะลึกในเรื่องของการงานนะคะชาวตุลทั้งหลายสำหรับภาระการงานของคุณช่วงนี้ก็เรียกว่าจะผูกพันกับสถานที่ค่ะคนที่ทำงานประจำเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะต้อง work from home บ่อยขึ้นนะคะหรือจะต้องเอางานกลับมาทำที่บ้านซึ่งมันก็แปลกมากเลยนะคะพอเราหอบเอางานกลับมาก็เหมือนว่าจะทำได้ลื่นไหลมากกว่าอยู่ในออฟฟิศนะคะประมาณว่าพออยู่บ้านแล้วมันคิดงานออกมีไอเดียหรือจะมีความขยันที่มากกว่าปกติหรือบางคนค่ะชาวตุลคุณก็อาจจะได้รับมอบหมายเนาะให้ไปดูแลในเรื่องของอาคารสถานที่อาจจะมีเรื่องของการปรับปรุงออฟฟิศใหม่นะคะหรือจะเป็นช่วงที่คุณยังวุ่นวายนะคะเกี่ยวกับการจัดโต๊ะจัดระเบียบในที่ทำงานของคุณนะคะส่วนท่านที่เป็นเจ้าของธุรกิจเป็นฟรีแลนซ์นะคะเอาเป็นว่าท่านใดที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะคะก่อสร้างตกแต่งภายใน ขายเฟอร์นิเจอร์ขายของตกแต่งบ้านนะคะหรือว่าได้ทำธุรกิจร่วมกับครอบครัวมกรากุมภาพันธ์ค่ะสองเดือนนี้ถือว่ามีเกณฑ์จะได้รับทรัพย์กันแบบล้นกระเป๋านะคะเพราะว่าดาวอังคารที่โคจรเป็นมหาอุดนั้นค่ะก็จะช่วยผลักดันช่วยส่งผลให้งานที่เกี่ยวกับการก่อสร้างงานรับเหมางานขายที่ดินจะปิดดีลได้ง่ายมากขึ้นนะคะหรือว่าใครที่ค้าขายออนไลน์ช่วงนี้ถ้าคุณสต็อกสินค้าไว้ที่บ้านระวังที่เก็บจะไม่พอนะคะเพราะถือว่าออเดอร์จะหลั่งไหลขายดีจนคุณแทบจะแพ็คสินค้าไม่ทันนะคะ เรื่องต่อมานั้นก็นับว่าจะสำคัญไม่น้อยค่ะเพราะว่าดาวอังคารดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณจะโคจรพุ่งเป็นมหาอุดในวันที่สิบห้ามกราคมส่งผลให้ช่วงนี้เจ้าชะตามีโอกาสจะได้เงินก้อนใหญ่เข้ามานะคะหรือเราจะแปลความหมายค่ะเมื่อดาวจรเป็นพันธุนั้นก็อาจจะแปลว่าเงินทองที่คุณมีนะคะจะเปลี่ยนสภาพกลายเป็นทรัพย์สินถาวรนะคะเช่นนะคะชาวตุลคุณอาจจะใช้เงินก้อนใหญ่ก็จริงแต่ว่ามันจะเป็นการจ่ายเพื่อความมั่นคงนะคะยกตัวอย่างการเอาเงินไปโปะหนี้บ้านวางเงินดาวน์รถหรือว่าอาจจะซื้อที่ดินเก็บไว้เพื่อการลงทุนก็ได้ส่วนรายรับของคุณนั้นนะคะก็อาจจะมาจากการขายสินทรัพย์นะคะใครที่อาจจะประกาศขายบ้านขายที่ดินเก่าๆนะว่าช่วงเดือนนี้เดือนหน้าอาจจะมีคนเข้ามาขอซื้อนะคะบางคนก็จะได้เงินปันผลจากกงสีจากมรดกจากครอบครัวก็ได้เช่นกันส่วนในประเด็นของโชคลาภนั้นนะคะก็ถือว่าตัวคุณยังมีความโดดเด่นเฮงปังค่ะ เนื่องเพราะว่าดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนลาภะจะย้ายเข้าไปโคจรอยู่ในภพพันธุ นั่นก็แปลว่าเลขบ้านเลขรถเลขโฉนดที่ดินจะเป็นแหล่งขุมทรัพย์ของคุณ และถ้าหากงวดนี้คุณยังไม่รู้จะซื้อเลขอะไรนะคะ ก็ซื้อเลขเหล่านี้ติดไม้ติดมือหน่อยนะคะ ถือว่ามีลุ้นรางวัลอยู่นะคะ เอาละค่ะ ทีนี้ก็จะเป็นคำพยากรณ์เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์นะคะ สำหรับคนที่มีคู่มีแฟนค่ะ เมื่อดาวอังคารดาวเจ้าเรือนปัตตานีเข้ามาโคจรเป็นมหาอุดในพันธุอาจจะแปลว่าช่วงนี้ แฟนจะขยันหาเงินเพื่อมาสร้างครอบครัวนะคะ หรือเขาอาจจะเซอร์ไพรส์เนาะด้วยการซื้อสินทรัพย์บางอย่างนะคะ แล้วโอนเป็นชื่อคุณ อาจจะชวนคุณไปดูรถใหม่บ้านใหม่ก็ได้หลายคู่ก็จะเป็นช่วงเวลานะคะ ที่จะได้วางแผนอนาคตร่วมกัน ญาติผู้ใหญ่ก็จะไฟเขียวนะคะ จะสนับสนุนให้แต่งงานกัน หรือยุให้มีทายาทเพิ่มนะคะ ส่วนคนที่โสดค่ะ เรียกว่าคุณมีเกณฑ์จะพบรักกับคนใกล้ตัวอาจจะเป็นเพื่อนบ้านหรือว่าอาจจะเป็นญาติพี่น้องแนะนำมาให้ได้เจอกันนะคะ เอาล่ะบางทีก็อาจจะหมายถึงนะคะ คนที่อยู่ในแวดวงธุรกิจอสังหาสถาปนิกวิศวกรผู้รับเหมานะคะ ผู้คนเหล่านี้ก็จะเข้ามาสานสัมพันธ์ เข้ามาทำให้คุณรู้สึกหัวใจสั่นไหวได้นะคะ สุดท้ายนะคะ ชาวตุลก็จะเป็นเรื่องของสุขภาพและก็ข้อควรระวัง แน่นอนค่ะว่าดาวอังคารจะโคจรอยู่ในบ้านของดาวเสาร์ ดาวคู่ศัตรู ดังนั้นนะคะ ยังไงช่วงนี้คุณจะต้องระวังอุบัติเหตุภายในบ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการลื่นล้มในห้องน้ำ ถูกมีดบาดในครัว บางคนจะถูกไฟช็อตไฟดูดนะคะ และก็ยังหมายรวมการที่เจ้าชะตามีเกณฑ์จะต้องซ่อมแซมบ้านก็ได้ค่ะและนอกจากนี้แม่หมอขอให้คุณจงระวังสุขภาพของญาติผู้ใหญ่นะคะ โดยเฉพาะคุณแม่หรือว่าผู้หญิงสูงวัยในบ้าน ช่วงนี้ท่านอาจจะเจ็บป่วยกระทันหัน หรือจะมีเรื่องให้คุณต้องดูแลใกล้ชิดนะคะ ก็สำหรับ สิบห้า วันแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เนาะ สำหรับชาวตุลนะคะ ถือว่าจะเป็นช่วงเวลาแห่งการปูรากฐานสู่ความมั่งคั่งค่ะคุณจะไม่ได้มีแค่เงินสดนะคะ แต่คุณกำลังจะได้ทรัพย์สินได้บ้านได้รถ ได้ความมั่นคงที่ยั่งยืน และสุดท้ายนี้นะคะ แม่หมอก็ขอให้ชาวตุลนะคะ ขอให้คุณมีความสุขกับการที่ได้อยู่บ้านในช่วงนี้นะคะ ขอให้เลขบ้านเลขรถของคุณจงนำพาโชคลาภก้อนโตมาเสิร์ฟกับคุณนะคะ เอาล่ะ ถ้าหากชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ช่อง PKIM ห้าหกสาม ไว้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีปีใหม่รวยๆเฮงๆกันนะคะ